ปีนี้ปังแล้ว ปีหน้าก็ต้องปังไม่หยุด ไหว้พระขอพร เสริมสิริมงคล 5 ภาค ต้อนรับปี 2568
มาไหว้พระขอพรข้ามภาคกันที่ภาคอีสานกับพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล วัดผาน้ำทิพย์จังหวัดร้อยเอ็ดกันค่ะ
พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล วัดผาน้ำทิพย์ จังหวัดร้อยเอ็ดมีทั้งหมด 6 ชั้น ภายในสวยงามด้วยภาพพุทธประวัติและรูปหล่อของเกจิอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ชั้นบนสุดเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ใครได้มากราบไหว้บูชาก็จะเกิดบารมีเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปีค่ะ
ใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องมาไหว้พระสักการะหลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ที่วัดท่ากระบือ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดที่คนสมุทรสาครนะคะ ให้ความเคารพนับถือกันอย่างมาก คนส่วนใหญ่นิยมมาไหว้หลวงพ่อรุ่งนั้นเพราะเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโชคลาภและการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนบริเวณฐานหลวงพ่อรุ่งนั้นก็เต็มไปด้วยรูปปั้นไก่ที่คนนำมาถวายและนำมาแก้บนกันค่ะ และหลังจากที่เราไหว้พระขอพรเสร็จนั้น นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดก็ยังมีการปิดทองพระพุทธรูปเสี่ยงเซียมซีและตีระฆังอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ควรพลาดต้องที่นี่ วัดท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาคร
ปิดท้ายที่ภาคกลาง เริ่มต้นปีใหม่กับการไหว้ขอพรศาลหลักเมืองกรุงเทพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เปิดรับพลังบวกให้ชีวิตปังตลอดปี เริ่มต้นด้วยการไหว้พระด้วยดอกบัว ที่หอพระพุทธรูปด้านหน้า และใส่บาตรพระประจำวันเกิด ต่อด้วยสักการะองค์พระหลักเมืองจำลอง บูชาด้วยธูปเทียน ปิดทองขอทรัพย์จากพระคลังมหาสมบัตินำผ้าแพรสามสีมาผูกที่องค์พระหลักเมืองจำลอง ทริคก็คือไม่ต้องผูกเป็นปมนะคะ เอาง่ายๆสบายๆ เข้ามาสักการะองค์พระหลักเมืองจริงที่ด้านในกันค่ะ ตรงจุดนี้เราจะบูชาด้วยพวงมาลัยดาวเรือง มีความเชื่อกันว่าใครกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรืออยากให้หน้าที่การงานมั่นคง ก็สามารถขอพรจากจุดนี้ได้เลยค่ะ ไปกันต่อที่หอเทพารักษ์ทั้ง 5 องค์ ใครอยากดีลงานสำเร็จมีชัยชนะ และสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตรงจุดนี้เลยค่ะ บูชาด้วยดอกดาวเรือง 5 พวง และสามารถหาซื้อชุดไหว้จากด้านในนี้ได้เลยนะคะ ปิดท้ายด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง ให้เราเติมน้ำมันประจำวันเกิดครึ่งขวด และส่วนที่เหลือให้เติมที่ตะเกียงสะเดาะเคราะห์ให้หมดเคราะห์หมดโศกรับสิ่งดีๆตลอดปีค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง
การงานราบรื่นประสบความสำเร็จ
และพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีนะคะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนๆ หากต้องการวางแผนทางการเงิน ชีวิตมั่งคั่งและมั่นคงตั้งแต่ต้นปี เข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินได้ที่ SCB ทั่วประเทศ หรือคุยกับพนักงานสาขาง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสาย เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวันและสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็สามารถนัดหมายคุยกับพนักงานทุกสาขาทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้วค่ะ